เห็นเนาะ vitc ha เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเติมร่องลึกนะครับ ให้กับริ้วรอยของเรานะครับ ก็เปรียบเสมือนเติมเขาเรียกว่าทำฟิลเลอร์เลยอะเปรียบเสมือนการทำฟิลเลอร์นะครับเติมเต็มร่องลึกนะครับบนผิวหน้าของเรา วิธีการใช้เนี่ยมันก็จะมี มาสองขวดนี้เลยนะเวลามาถึงนะครับสองขวดนี้คืออะไรบ้างเนาะก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็คือฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่งที่มันเป็นน้ำเนี่ยตัวเนี้ยก็คือตัวนี้มันเป็น ฟิลเลอร์นะครับHA ตัวนี้เลยนะส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นวิตามินซีเข้มข้นนะครับคือเขาไม่ผสมมาเพราะว่าเขาต้องการให้เราได้วิตามินซีที่เข้มข้นแล้วก็บริสุทธิ์นะถ้าผสมมาแล้วเนี่ยมันก็ความเข้มข้นมันก็จะไม่ได้เต็มร้อยนะฮะอันนี้ก็แยกมาเลยนะครับโอเค วิธีการใช้นะครับ อย่างแรกเราก็เอานี้ออกก่อนเนาะ นะครับพอเอานี้ออกเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่หัวที่เป็น วิตามินซีเข้าไปนะครับเห็นไหมฮะแล้วเราก็กด push ลง เห็นไหมคราวนี้ตัววิตามินซีมันก็ตกไปข้างล่างแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราก็ผสมให้มันเข้า นี่เรียบร้อยแล้วครับวิตามินซีสดๆเลยผสมแบบเรียบร้อย ตัวนี้นะครับก็ใช้เวลาเราล้างหน้าเสร็จเช็ดโทนเนอร์แล้วนะครับเราก็ใช้ตัวนี้เลยใช้ก่อนเซรั่มตัวอื่นเลยนะคะก็วันนี้จะมาใช้ให้ดูในช่วงของ เพราะว่าวันนี้สังเกตว่าริ้วรอยของเราก็เริ่มมานะเพราะว่า from home มันก็คือเขาเรียกอะไรอะนอนดึกใช่ไหมฮะนี่ ก็จะเติมช่วงหน้าผาก เขาเป็นคนที่แบบแสดงอารมณ์เยอะนะครับ ตลกขำเครียดกลุ้มอะไรก็แล้วแต่ในริ้วรอยตรงหน้าผากก็จะมาเยอะนะครับ แล้วก็เติมเต็มร่องลึกต่างๆนะครับ ใต้ตาสามารถทาได้นะครับ สามารถทาเป็น eye cream ได้เลย แล้วก็ร่องน้ำหมากอะไรก็ว่าไปนะครับ หลายๆคนถามว่าตัวนี้ช่วยเรื่องสีผิวสม่ำเสมอด้วยไหมก็คือช่วยในเรื่องของสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอให้สม่ำเสมอมากขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้เคลม100%เนาะเพราะว่าตัวนี้จะเคลมในเรื่องของริ้วรอยร่องลึกเป็นส่วนใหญ่นะโอเคไหม นี่พอเราทาเสร็จนะครับ นี่มันก็จะประมาณนี้เลย